إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته وأهل بيته وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. قال الله تعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله قولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فيا أيها المسلمون أوصيكم ونفسي بتقوى الله أوصيكم ونفسي بتقوى الله أوصيكم ونفسي بتقوى الله. เรียนคณาจารย์ที่เคารพและนักเรียนที่รักทั้งหลาย ขอสำทับย้ำเตือน ผู้ฟังทั้งหลาย ให้ตั้งมั่นอยู่บนความยำเกรงต่อเอกองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยการปฏิบัติธรรม ปฏิเสธอธรรม วันนี้ คือวันศุกร์แรก ที่พวกเรา ได้รับเกียรติจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ร่วมละหมาด วันศุกร์จุมอะห์ ร่วมกัน ในสถานที่ โรงเรียนวิทยาปัญญา ขอกล่าวกับนักเรียนทุกคนด้วยกับถ้อยคำเดียวกันกับถ้อยคำของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่ท่านเคยกล่าวต้อนรับนักเรียนคนหนึ่ง ที่มาหาท่านเพื่อที่จะถามท่านเพื่อที่จะแสวงหาความรู้จากท่าน นั่นก็คือคำกล่าวของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่ว่า มัรฮะบันบิฏอลิบิลอิลม์ ยินดีต้อนรับนักเรียนผู้ซึ่งแสวงหาความรู้ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เราได้มารวมอยู่ใน วันที่มีเกียรติ นั่นก็คือวันศุกร์ และเรากำลังจะร่วมกันละหมาดวันศุกร์ แต่ก่อนที่เราจะมีการละหมาดวันศุกร์นั้นเป็นที่ทราบกันดีเราจะต้องมาฟังเรื่องราวของ ศาสนาคำตักเตือนคำบอกเล่าหรือคำบอกกล่าว ซึ่งคำตักเตือนหรือคำบอกเล่าหรือคำบอกกล่าวในวันนี้ เป็นคำตักเตือนที่ อาจจะเรียกได้ว่าเป็นจุดเริ่มต้นสำคัญของคนที่เริ่มเรียนของคนที่จะศึกษาหาความรู้นั่นก็คือเรื่องของเจตนา วันนี้ เรื่องที่จะนำมาพูด อาจจะเป็นเรื่องที่ ตั้งเป็นหัวข้อได้ว่า ความโชคร้ายของคนเรียน ฟังไม่ผิดเรื่องในวันนี้จะเป็นเรื่องที่อยู่ในหัวข้อที่ว่า ความโชคร้ายของผู้ที่เรียนแต่วงเล็บไว้นิดนึง ภายใต้คำถามที่ว่า หรือเป็นความโชคดีของคนที่ไม่เรียนกันแน่ ครั้งหนึ่งท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้เล่า ให้กับบรรดาซอฮาบะห์ของท่านฟัง เล่าถึง ชายสามคน ชายสามคนนี้ล้วนแล้วแต่เป็นบุคคลที่ทำดี ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ถ้าดูแต่เพียงผิวเผิน ชายสามคนนี้ ล้วนแล้วแต่เสียสละ ทั้งแรงกายแรงใจและกำลังทรัพย์เพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา แต่เดี๋ยวเรามาดู เรามาดูจุดจบของชายสามคนนี้ที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้เล่าให้เราฟังว่าจุดจบของของชายสามคนนี้นั้นจะมีจุดจบเยี่ยงไรทั้งทั้งที่ดูจากภายนอกแล้วพฤติกรรมของพวกเขาเป็นพฤติกรรมที่ทำไปเพื่อศาสนาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ชายคนแรก ชายคนนี้ ถูกฟื้นถูกทำให้ฟื้นคืนชีพขึ้นมาในวันกิยามะห์ แล้วเขาก็ถูกถาม ชายคนนี้เป็นนักรบผู้ยิ่งใหญ่เกรียงไกร ชายคนนี้ได้ตายได้เสียชีวิตในสงครามสนามรบ เราเคยได้ยินใช่ไหมคนที่เสียชีวิตในสงครามสนามรบนั้นเราจะเรียกพวกเขาเหล่านี้ว่าอัชชะฮีดคือผู้ที่ ตายหรือเสียชีวิตในสงครามสนามรบของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ซึ่งเกียรติของพวกเขานั้นสูงส่งมากๆแต่ชายคนนี้ได้ถูกทำให้ฟื้นคืนชีพขึ้นมาในวันกิยามะห์ แล้วชายคนนี้ก็ได้ปรากฏต่อหน้าพระพักตร์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ได้บอกให้กับเขา ว่า บอกถึงเนียมัตที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงประทานให้กับเขาไม่ว่าจะเป็นวิชาความรู้ในเรื่องของการต่อสู้ไม่ว่าจะเป็นกำลังวังชาไม่ว่าจะเป็นร่างกายที่กำยำไม่ว่าจะเป็นศิลปะของการป้องกันตัว ชายคนนี้ก็ยอมรับในสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประทานให้กับเขาทั้งหมดที่พวกเขาทั้งหมดที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้แสดงให้เขาเห็น อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตรัสถามชายผู้นี้ที่เสียชีวิตในสนามรบนะว่า เจ้าใช้สิ่งต่างๆเหล่านี้ไปทำอะไร กำลังวังชา ศิลปะการต่อสู้ความกล้าหาญเหล่านี้เจ้าใช้ไปทำอะไร ชายผู้นี้ตอบว่าข้าได้ใช้ทั้งหมดที่พระองค์ได้ทรงประทานให้ข้ามานั้นต่อสู้ไปในหนทางของพระองค์จนกระทั่งข้าพระองค์ได้เสียชีวิตในสนามรบ แต่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา กลับตรัสกับชายคนนี้ว่าเจ้าโกหก เจ้าไม่ได้ใช้ ทั้งหมดเหล่านี้ ไปเพื่อข้าแต่เจ้าต่อสู้เจ้าเรียนรู้ศิลปะป้องกันตัวเจ้าใช้ความกล้าหาญเจ้าใช้กำลังวังชาทั้งหมดเข้าไปสู้รบในสนามรบเพื่อให้คนอื่นน่ะได้ยกยอเจ้าว่าเจ้าคือผู้กล้าเจ้าคือผู้ที่แข็งแกร่งเจ้าคือผู้ที่แข็งแรงเท่านั้นแต่เจ้าไม่ได้ทำเพื่อข้า อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจึงสั่งให้มาลาอิกะห์ลากตัวชายคนนี้ และนักเรียนที่รักทั้งหลายรู้ไหมว่ามาลาอิกะห์ลากตัวชายคนนี้ไปอย่างไรมาลาอิกะห์ได้จับชายคนนี้คว่ำหน้าลงไปบนกับพื้น แล้วก็ลากโดยที่หน้าของเขานั้นครูดไปกับพื้นจนกระทั่งถึงปากขุมนรกแล้วมาลาอิกะห์ก็โยนชายคนนี้เข้าไปในนรกของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ชายคนที่สอง คือชายที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ฟื้นคืนชีพขึ้นมาในวันกิยามะห์เช่นเดียวกัน เป็นบุคคลที่มั่งคั่งเป็นบุคคลที่มั่งมีเป็นบุคคลที่ร่ำรวย อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาหลังจากที่ให้ชายคนนี้ฟื้นคืนชีพขึ้นมาแล้วอัลลอฮฺก็ตรัสกับชายคนนี้ว่า ข้าได้ประทานทรัพย์สมบัติให้กับเจ้ามากมาย และได้ตรัสถามชายคนนี้ว่าเจ้าได้ใช้ทรัพย์สมบัติเหล่านี้ไปอย่างไร ชายคนนี้ตอบว่า ข้าได้บริจาคทาน ข้าได้ทำชาข้าได้ใช้ทรัพย์สินเหล่านี้ไปในหนทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหมดทั้งสิ้น อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา กล่าวตรัสตอบว่าเจ้าโกหก เจ้าไม่ได้ใช้ทรัพย์สมบัติเหล่านี้ ไปเพื่อข้าเจ้าไม่ได้บริจาคไปเพื่อข้าเจ้าไม่ได้ทำความดีไปเพื่อข้าแต่เจ้าบริจาคเจ้าเสียสละเจ้าให้เงินเจ้าให้ทองไปเพื่อที่จะให้มนุษย์คนอื่นนะได้ยกย่องเจ้าว่าเจ้าคือผู้ใจบุญเจ้าคือคนที่ทำบุญสุนทาน ท้ายที่สุดแล้วอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ให้มาลาอิกะห์ลากชายคนนี้ไปจนกระทั่งถึงปากขุมนรกแล้วก็โยนลงไปในขุมนรกของพระองค์ ชายสองคนนี้อาจจะไม่เกี่ยวอะไรกับเราเท่าไหร่ใช่ไหม เพราะชายคนแรกคือนักรบชายคนที่สองคือคนร่ำรวย แต่มาดูชายคนที่สาม ชายคนที่สามนี้อาจจะเป็นหนึ่งในนี้ก็เป็นได้ เพราะชายคนที่สามนี้คือชายคนที่ศึกษาหาความรู้ชายคนที่เรียนชายคนที่พร่ำสอนคนอื่น แต่เดี๋ยวมาดูจุดจบของชายคนนี้กัน อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ชายคนนี้อาศัยอยู่บนโลกดุนยานี้ แล้วก็ประทานความรู้ ประทานในเรื่องของคัมภีร์ประทานในเรื่องของวิชา จนกระทั่งชายคนนี้ได้เรียน ได้ร่ำจนกระทั่งเขาสามารถรู้แล้วก็สอนคนอื่น แล้ววันหนึ่งอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ให้ชายคนนี้ได้เสียชีวิตลงและพอวันกิยามะห์เกิดขึ้นชายคนนี้ก็ได้ถูกทำให้ฟื้นคืนชีพขึ้นมาในวันกิยามะห์ และอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็เรียกชายคนนี้มาปรากฏต่อหน้าพระพักตร์ของพระองค์ แล้วก็ตรัส ถามชายคนนี้ว่า เจ้าได้ใช้วิชาความรู้ที่ข้าได้ให้กับเจ้าไปนั้น ไปเพื่อทำอะไร ชายคนนี้ตอบว่า ข้าพระองค์ได้ศึกษาหาความรู้ ในวิชาความรู้ในเรื่องราวของศาสนาของพระองค์แล้วข้าพระองค์ก็ได้นำความรู้เหล่านี้ไปสอนให้กับคนอื่นได้รู้ไปสอนให้กับคนอื่นได้ปฏิบัติ แต่รู้หรือไม่ว่าคำตอบของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้น กับ ตอบในความหมายที่ตรงกันข้ามกับชายคนนี้อย่างสิ้นเชิงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงตรัสตอบชายคนนี้ว่าเจ้าโกหก เจ้าเรียนแต่ที่เจ้าเรียนเจ้าไม่ได้เรียนเพื่อข้า เจ้าสอนแต่ที่เจ้าสอนน่ะเจ้าไม่ได้ทำเพื่อข้า เจ้าเรียนเพื่อที่จะให้คนอื่นได้ยกย่องว่าเจ้าเป็นนักเรียนที่ดีเด่น เจ้าสอนเพื่อที่เจ้าจะได้ขึ้นชื่อว่าเจ้าเป็นครูที่ดีเลิศ ไม่มีการเรียนใดและไม่มีการสอนใดจากเจ้าเลย ที่เจ้าได้ทำเพื่อข้าแม้แต่น้อย ทั้งหมดนั้นเจ้าทำเพื่อตัวเองทั้งสิ้นเจ้าไม่ได้ทำเพื่อข้าเลย หลังจากนั้นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ให้มาลาอิกะฮ์ จับหน้าของชายคนนี้คว่ำลงแล้วก็ลากหน้าของชายคนนี้ครูดไปกับพื้นและเมื่อถึงปากขุมนรกชายคนนี้ก็ถูกจับโยนลงไปในนรกของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา จำคำถามที่ครูตั้งไว้ตอนต้นของคุตบะห์ได้ใช่ไหม ครูพูดว่า ความโชคร้ายของผู้เรียน ชายคนนี้คือคนที่เรียนไหม คำตอบคือใช่ ชายคนนี้คือคนที่สอนไหมคำตอบคือใช่ ถามต่อพวกเราที่นั่งอยู่ในที่นี้เนี่ยคือนักเรียนใช่หรือไม่ คำตอบคือใช่ พวกเราที่นั่งอยู่ในที่นี้ต่อไปหลังจากจบจากที่นี่จะต้องนำคำสอนเหล่านี้ทั้งหมดที่อยู่ในวิชาห้องเรียนเนี่ยไปสอนให้กับคนอื่นใช่หรือไม่คำตอบคือใช่ อ้าว ปรากฏว่าคำตอบของชายเมื่อสักครู่นี้ เป็นคำตอบเดียวกับคำตอบของเราเลยอะครับ คำตอบเดียวกันแสดงว่าเป้าหมายแสดงว่าจุดจบมันต้องเป็นจุดจบเดียวกันสิเรียนเหมือนกันสอนเหมือนกันแต่ไปนรกเราก็เรียนเหมือนกับชายคนเมื่อกี้เราก็สอนเหมือนกับชายคนเมื่อสักครู่นี้แสดงว่าจุดจบเราไปเราต้องไปจบกันที่เดียวกันใช่ไหมนั่นก็คือขุมนรกของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาใช่หรือไม่ คำตอบเรานั่นก็คือไม่ใช่ คำตอบเราต่างกันนิดเดียวความแตกต่างระหว่างเรากับชายคนนั้นถ้าเราไม่ได้ตั้ง สิ่งนี้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเราจะมีจุดจบเดียวกับชายคนนั้นนั่นก็คือเราต้องตั้งใจเรียนเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและหลังจากที่เราเรียนแล้วและหลังจากที่เราศึกษาแล้วเราจะต้องนำความรู้อันนี้แหละไปสอนให้กับคนอื่นแต่ตอนที่สอนไม่ได้สอนเพื่ออยากให้เขาเรียกเราว่าเราเป็นครูที่ดีเลิศตอนสอนไม่ใช่สอนเพื่อที่จะเรียกยศถาบรรดาศักดิ์จากคนอื่นแต่ต้องสอนเพื่อความบริสุทธิ์ใจต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่หลังจากนั้นถ้าอัลลอฮฺจะประทานเงินถ้าอัลลอฮฺจะประทานริสกีหรือถ้าอัลลอฮฺจะประทานเกียรติยศถ้าอัลลอฮฺจะประทานศักดิ์ศรีหรือถ้าอัลลอฮฺจะประทานฐานันดรใดมาก็ตามนั่นคือเนียมัตที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงให้กับพวกเรา แต่พื้นฐานของพวกเราอันดับแรกของการเป็นนักเรียนหรือของการเป็นครูจะต้องทำทุกสิ่งอย่างในวันนี้เพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่เพียงองค์เดียวเท่านั้น มีคำถามอีกท่อนหนึ่งซึ่งเป็นท่อนที่สองจำได้ใช่ไหม หรือว่ามันเป็นความโชคดีของคนที่ไม่เรียน มันก็จะเกิดคำถามขึ้นว่าโอ้ไอคนที่เรียนไอคนที่สอนสุดท้ายมันก็ไปนรก เราไม่ต้องเรียนก็ได้ เมื่อเราไม่เรียนเราก็จะได้ไม่เป็นครู เราก็จะได้ไม่ต้องสอนเราก็จะได้ไม่ต้องไปนรกก็ได้ ฟังใหม่นะ ขนาดคนที่เรียน อีกครั้งนะ ขนาดคนที่เรียน ขนาดคนที่สอนขนาดคนที่รู้หลักการเขายังมีจุดจบแบบนี้เลย แล้วถ้าคนที่ไม่เรียน จะเอาสมองส่วนไหนมาเข้าใจหลักการ แล้วถ้าคนคนที่ไม่ตั้งใจฟังจะเอาปัญญาส่วนไหนมาเข้าใจคำสอน ขนาดคนที่เรียนเข้าใจแล้ว ก็ยังตกลงไปในนรกของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วถ้าคนที่ไม่เรียน เขาจะมีจุดจบ ถามและไม่ต้องตอบครูคำตอบอยู่ที่ใจของนักเรียนเองว่าคนที่เรียนมีจุดจบขนาดนี้ คนที่ไม่เรียนคนที่ไม่ตั้งใจคนที่เล่นคนที่คุยคนที่มาป่วนเนี่ยจะมีจุดจบดีกว่าหรือน้อยกว่าชายคนนี้กันแน่أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. أما بعد فيا أيها المسلمون أوصيكم ونفسي بتقوى الله لأن الله تعالى قد قال في كتابه الكريم إن للمتقين مفازا. ثم أما بعد فيا أيها المسلمون إن الله أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه وثنى بملائكته المسبحة لقدسه وثلث بكم أيها المؤمنون حيث قال مخبرا وآمرا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات والأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.